ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนโอ้ ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ แปด เดือนเนาะ ช่วงนี้ก็มันก็ใกล้สิ้นปีแล้วเขาก็จะเริ่มใหม่เหมือนเดิมค่ะ จะเริ่มใหม่เหมือนเดิม นั้นเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราทำงานใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็ค่อยไม่ได้ค่อยไม่ได้ค่อย ไม่ได้ค่อย ก่อนหน้านี้เราทำงานแล้วเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เที่ยวหรือว่าได้ทำอะไรหรือวันหยุดเราก็อยากจะพักผ่อนนะเกือบหนึ่งปีแล้วที่โฮมไม่ได้ทำงานที่หยุดอยู่บ้านโฮมได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลยลองเข้าหลายๆวงการมากเลยทุกคนเอาจริงที่โฮออกจากงานใช่ไหมโฮก็ลองเล่น TikTok จริงๆเล่น TikTok อยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงเนาะช่วงนั้นก็พอออกมาใหม่ๆก็ขยันลงคลิปบ่อยๆอะไรอย่างงี้นะแต่ก็มันก็ไปไม่ได้ไม่รู้ทำไมอ่ะทำไมเราโดน TikTok ปิดกั้นอะไรหรือเปล่าเพราะว่า จริงๆช่วงนั้นอะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้แล้วก็เลยลองเปลี่ยน account ใหม่หรือ account ใหม่ทำอะไรใหม่พอได้ลองทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเพราะไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะแบบถูกใจคนดูก็เลยรู้สึกว่าออกจากวงการนั้นเปลี่ยนก็อินอยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนมั้ง TikTok อะนะเออแล้วก็มาลง YouTube ช่วงหนึ่งก่อนที่จะหายไปหายไปสี่เดือนแล้วโฮก็กลับมาลองตัดคลิปเล่นเกมลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะประสบความสำเร็จไหมก็ ไม่ ปกติอยู่แล้วซึ่งโฮก็คิดว่าการทำ YouTube ไม่ได้เรื่องง่ายที่จะแบบว่าจะมีใครสักคนเข้ามาดูหรืออะไรเงี้ยไม่ได้คอนเทนต์ง่ายๆหลังจากนั้นก็หายไปเพราะว่าคงไม่อยากจะแต่งหน้านะทุกคนช่วงนั้นก็ไม่ได้อยากจะแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยก็คืออยู่บ้านเบื่อๆเซ็งๆอะไรเรื่อยเปื่อย ลองเข้าวงการ Discord นะคะอยู่ได้ประมาณประมาณหกเดือนได้มั้ง ห้าหก เดือนประมาณนี้แหละโฮจำไม่ได้เหมือนกันอินอยู่กับ Discord ช่วงหนึ่งทำเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างได้ดีมากดีมาก ไม่ใช่ว่าเบื่อแล้วก็เลิกทำนะทุกคนแต่แบบว่าปัญหามันเยอะไม่ใช่ community แบบที่เซิร์ฟเวอร์อื่นๆเป็นก็คือ community ที่เรารู้จักกันเรารู้จักกันทุกคนแล้วเราก็มีกฎระเบียบในการอยู่ร่วมกันคนอยู่ค่อนข้างเยอะก็ไม่ได้ถึงแบบเป็นหมื่นเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนประมาณห้าสิบคนประมาณนี้เนาะเริ่ม drop drop ลงเพราะว่าเหมือนว่ากฎการใช้ให้อยู่ด้วยกันได้ พอระยะวิ่งระยะเวลาเราอยู่ด้วยกันไปนานๆนิสัยของของเรามันจะไม่ออกมาตั้งแต่แรกเจออยู่แล้วเพราะฉะนั้นโฮก็ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่วันหนึ่งปุ๊บมันก็ถึงจุดอิ่มตัวของการได้รู้จักกันอะไรเงี้ยพยายามที่จะทำต่อ Discord โฮก็ยังมีเป็นของตัวเองอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เปิดเป็น community นะ บ้านรกอ่ะเออจริงๆบ้านรกเพราะว่า คือน้องอ่ะ เออแต่เราจะไม่โทษแมวหรอกเพราะว่าสุดท้ายแมวก็คือลิงนะทุกคน ไม่โทษหรอก จะรีวิวบ้านให้ดูหลังจากที่มันเรียบร้อยแล้วจริงๆ เพราะตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะแบบ ก็ จบคลิปเพียงแต่เท่านี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย